คนเราเนี่ยเวลาเพื่อนตกเรือเนี่ยมันจะต้องแจ้งความ แจ้งไปที่กู้ภัยแจ้งไปหนึ่งเก้าหนึ่ง หรือแจ้งใครต่อใครที่ เป็นคนที่สนิทสนม แจ้งพ่อแม่ แจ้งพี่น้อง แต่คนบนเรือนี่มันแปลก <coughs> ในแซนเอาในตาเหลือกเนี่ย เอาเอาในตาเหลือกก่อน ตาเหลือกเนี่ย ปรากฏว่าไม่ได้โทรหา พี่น้องเลย <coughs> โทรหาตำรวจ คนแรกคือ อาวิชัย แต่ไม่ใช่วิชัยสังประภัยนะครับต้องบอกพี่น้องประชาชน คนแรกคือโทรหาอาวิชัยที่เป็นตำรวจ อยู่นครบาลระดับรองผู้บังคับการตำรวจนครบาล ที่มีความสนิทสนมกับบ้านของตาเหลือก เป็นอย่างมากเข้าบ้านออกนอกในมีรถหรู คนนี้คืออาวิชัยที่เป็นตำรวจที่มีบริษัทเกี่ยวกับรถหรู คนที่สองก็โทรหา อาวอแหวนเหมือนกัน คนนี้ไม่ใช่วิชัย แต่เป็นอาวอแหวนที่เป็น เป็นรองผู้บังคับการตำรวจภูธรภาคหนึ่ง วอแหวนเหมือนกันนะเป็นตำรวจ โทรแม่งทั้งวันทั้งคืน ไม่ใช่โทรธรรมดานะ โทรตั้งแต่ เกิดเหตุ ยันสว่างพี่น้องประชาชนระหว่างตาเหลือกกับ อาวอแหวนที่เป็นตำรวจอยู่ภาคหนึ่ง เรามาเริ่มคดีแตงโมกัน พี่น้องประชาชนครับ คดีแตงโม จากการตรวจสอบ นะครับ โทรศัพท์มือถือน้องแตงโมมีสองเครื่อง เครื่องหนึ่ง ในนามของน้องแตงโม อีกเครื่องหนึ่งใช้ในนามของคุณพ่อน้องแตงโม นะครับอีกเครื่องหนึ่งใช้ในนามของคุณพ่อน้องแตงโม คำถาม วันที่ ยี่สิบสี่ กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบห้า วันนั้นเนี่ย เบิร์ดเทคนิค ก่อน ยี่สิบสี่ กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบห้า เบิร์ดเทคนิคแฟนของแตงโม อยู่ที่ภูเก็ตกับแตงโม กติกโทรหาแตงโมวันที่ ยี่สิบสาม กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบห้า บอกให้กติกบอกให้แตงโมมาที่ กรุงเทพมหานคร อย่างเร่งด่วน โดยเบิร์ดเทคนิคเนี่ย ตามมาภายหลัง ตั้งแต่วันที่ ยี่สิบสี่ กุมภาพันธ์ สองพันสิบห้า จนถึงวันนี้เบิร์ดเทคนิค ไม่เคยทำเพื่อประโยชน์ให้กับแตงโมเลย เบิร์ดเทคนิคไม่เคยพูดอะไรสักคำเกี่ยวเรื่องของน้องแตงโมเลย ผมก็ไม่รู้ว่าผู้ชายคนนี้ จิตวิญญาณของความเป็นผู้ลูกผู้ชาย จะทำเพื่อแตงโมสักครั้ง ทำไมคุณไม่ออกมาให้การกับพนักงานสอบสวนคุณไม่ออกมาให้การกับใครหรือจะบอกใครให้คนอื่นรับรู้ว่า คุณอยู่ภูเก็ตกับน้องแตงโมตั้งแต่ก่อน ยี่สิบสาม กุมภาพันธ์ สองพันสิบห้า คุณอยู่เนี่ย แล้วมีการทำอะไรกัน แล้วกติกโทรไปหาเรื่องอะไรทำอะไรกัน ทั้งนั้นที่คุณอยู่กับแตงโมตั้งแต่ ก่อนวันที่ ยี่สิบสาม กุมภาพันธ์ สองพันสิบห้า ที่ภูเก็ต พี่น้องประชาชนคนไทยทั้งประเทศ วันนี้ผมไม่พูดกับเบิร์ดเทคนิคไม่ได้ผมต้องพูด เพราะเขาคือประจักษ์พยานสำคัญที่ ดี เอส ไอ จะต้องเรียกเบิร์ดเทคนิค มาสอบสวน เหตุการณ์ที่เกี่ยวข้องกับ ตอนที่อยู่ภูเก็ต แล้วก็ติดโทรหาน้องแตงโมวันที่ ยี่สิบสาม กุมภาพันธ์ สองพันสิบห้า ให้มาขึ้นเรือ เบิร์ดเทคนิคนั่งนิ่งเงียบมาเกือบสามปี ยี่สิบสี่ กุมภาพันธ์ สองพันสิบห้า จะครบรอบสามปี เบิร์ดเทคนิคถ้ายังมีความเป็นลูกผู้ชาย คุณควรที่จะต้อง ออกมาบ้าง ออกมาทำเพื่อคนที่คุณอ้างว่าคุณรักมากที่สุดคุณโพสต์อินสตาแกรมคุณโพสต์เฟซบุ๊กอะไรคุณบอกคุณรักน้องแตงโมมากแต่คุณไม่เคยทำเพื่อน้องแตงโมเลยแม้แต่ครั้งเดียว วันนี้ถ้าคุณยังมีความเป็นลูกผู้ชาย คุณต้องมาดีเอสไอ คุณก็ต้องมาหา มาบอกความจริงกับดีเอสไอว่า เกิดอะไรขึ้นกับน้องแตงโมช่วงที่คุณอยู่ภูเก็ตกันกับน้องแตงโม โทรหาน้องแตงโม แล้วมาติดต่อเรื่องอะไรทำอะไรกัน ผมไม่พูดไม่ได้บางคนบอกว่าเฮ้ย เบิร์ดเทคนิคเขาอยู่ของเขาดีๆคุณไม่ต้องไปพูด ผมต้องพูดเพราะเขาคือประจักษ์พยานสำคัญที่รู้เห็นเหตุการณ์เกี่ยวกับคนบนเรือโทรไปหาน้องแตงโมวันที่ ยี่สิบสาม กุมภาพันธ์ สองพันสิบห้า และเบิร์ดเทคนิคเนี่ย ให้ แตงโมขึ้นมาก่อนแล้วเบิร์ดเทคนิคขึ้นมาทีหลัง วันนี้ผมขออนุญาตต้องพูดถึงเบิร์ดเทคนิค เบิร์ดเทคนิครู้จักกับ กลุ่มคนบนเรือด้วย ไม่ใช่ไม่รู้จักกับกลุ่มคนบนเรือนะครับ เบิร์ดเทคนิค นะครับ เกี่ยวข้องกับคนบนเรือ รู้จักคนบนเรือ ผมได้รับการบอกเล่าจากนายเอ็กซ์ ที่ครั้งหนึ่งเคยออกรายการช่องเจ็ดสีกับคุณหญิงหมอพรทิพย์ ผมไปหานายเอ็กซ์เพื่อจะให้นายเอ็กซ์มาเป็นพยานให้ผมที่ศาลอาญา ปฏิเสธ ไม่รับหมายศาลจากผม อ้างว่าไม่สามารถมาเป็นพยานได้จนตอนหลังผมถึงรู้ว่านายเอ็กซ์ กับเนื้อกับตัวกับใจไปเป็นพยานให้นายปอ ที่ศาลจังหวัดนนทบุรี นายเอ็กบอกผมเลยว่านายเบิร์ดเทคนิคเนี่ย จริงๆแล้ว ติดอาหารหวาน อาหารหวานเป็นอะไรนั้นพี่น้องประชาชนไปตีความเอาเอง เบิร์ดเทคนิครู้จักคนบนเรือ เบิร์ดเทคนิครู้จักแบบนายเอ็ก พยานคนสำคัญที่ไปออกรายการ ช่องเจ็ด ในการถกไปเถียง ของพี่ทินกับคุณหญิงหมอพันทิพย์ และเป็นคนพูดเลยว่า น้องแตงโมไม่ได้ตกท้ายเรือ ในเวลา สิบสองนาฬิกา ผมเอาหมายศาลไปให้สองครั้ง ทั้งผัวทั้งเมียปฏิเสธรับหมาย ไม่ยอมมาศาลอาญา พวกผมจะมาเบิกความเรื่องของ ยืนยันว่า น้องแตงโมไม่ได้ตกท้ายเรือ แต่นายเอ็กปฏิเสธ ครั้งแรกบอกพร้อมที่จะมาให้การพร้อมที่จะมาเป็นพยาน แต่หลังจากนั้นมาผมเอาหมายศาลไปให้ถึงรู้ว่า นายเอ็กกลับลำไปอยู่เป็นพยานให้กับนายปอที่ศาลจังหวัดนนทบุรีมีรายชื่อเป็นพยาน พี่น้องประชาชนคิดดูสิครับว่า ทำไมวันนี้เบิร์ดเทคนิค ไม่ทำเพื่อแตงโมสักครั้ง คนอื่นตอนนี้ มาหา นิดในทุกวัน ทั้งคนกลับใจคนไม่กลับใจ ทั้งคนที่เกี่ยวข้อง เริ่มอยากเป็นพยานไม่อยากไม่อยากเป็นผู้ต้องหา แต่ยังไงคุณเบิร์ดเทคนิค รอเจ้าหน้าที่ดีเอสไอเชิญคุณมาสอบปากคำแน่นอน แล้วคุณบอกว่ามือถือคุณหาย คุณตอบไปได้ว่าหายเพราะเหตุอะไร คุณคนเดียวที่รู้ว่าน้องแตงโมมีเบอร์โทรศัพท์กี่เบอร์ จนเราต้องไปหาว่าอีกเครื่องหนึ่งของน้องแตงโมมีไหมมีจริงไหม จนกระทั่งเราได้ข้อมูลมา กับอาจารย์ปานเทพกับผม กับคุณหมอธวัชชัย จนรู้ว่า น้องแตงโมมีอีกเบอร์หนึ่งเป็นของคุณพ่อ วันที่ ยี่สิบสี่ กุมภาพันธ์ สองพันสิบห้า หลังจากเกิดเหตุการณ์ตกท้ายเรือ ตามที่นายแซนกล่าวอ้างหรือเขาเรียกว่าตาเหลือก เอาผมไม่เรียกนายแซนแล้วกันเพราะเดี๋ยวนายแซนว่าผมบูลลี่เอาว่าผมเรียกตาเหลือกแล้วกัน นะเพราะเขาชอบให้คนเรียกตาเหลือก ตาเหลือกเนี่ยยังไม่ได้มีการไปแจ้งความที่สภ.เมืองนนทบุรีเลย คนเราเนี่ยเวลาเพื่อนตกเรือเนี่ยมันจะต้องแจ้งความ แจ้งไปที่กู้ภัยแจ้งไปหนึ่งเก้าหนึ่ง หรือแจ้งใครต่อใครที่ เป็นคนที่สนิทสนม แจ้งพ่อแม่ แจ้งพี่น้อง แต่คนบนเรือนี่มันแปลก ในแซนเอาในตาเหลือกเนี่ย เอาในตาเหลือกก่อน ตาเหลือกเนี่ย ปรากฏว่าไม่ได้โทรหา พี่น้องเลย โทรหาตำรวจ คนแรกคือ อาวิชัย แต่ไม่ใช่วิชัยสังประภัยนะครับต้องบอกพี่น้องประชาชน คนแรกคือโทรหาอาวิชัยที่เป็นตำรวจ อยู่นครบาลระดับรองผู้บังคับการตำรวจนครบาล ที่มีความสนิทสนมกับบ้านของตาเหลือก เป็นอย่างมากเข้าบ้านออกนอกในมีรถหรู คนนี้คืออาวิชัยที่เป็นตำรวจที่มีบริษัทเกี่ยวกับรถหรู คนที่สองก็โทรหา อาวแหวนเหมือนกัน คนนี้ไม่ใช่วิชัย แต่เป็นอาวแหวนที่เป็น เป็นรองผู้บังคับการตำรวจภูธรภาคหนึ่ง วอแหวนเหมือนกันนะเป็นตำรวจ โทรแม่งทั้งวันทั้งคืน ไม่ใช่โทรธรรมดานะ โทรตั้งแต่ เกิดเหตุ ยันสว่างพี่น้องประชาชนระหว่างตาเหลือกกับ อาวแหวนที่เป็นตำรวจอยู่ภาคหนึ่ง นี่มีสองวอนะ วิชัยคนหนึ่งเป็นตำรวจ วอแหวนอีกคนหนึ่งก็เป็นตำรวจ แต่วอแหวนคนเนี้ย คนที่โทรปรึกษาตาเหลือกเนี่ย ไปอยู่นอนกินบ้านเจ้าพ่อ เจ้าของเว็บพนัน เจ้าของธุรกิจผิดกฎหมาย นอนกิน อิ่มหมีพีมันเป็นมือเก็บเงินให้กับกองบัญชาการตำรวจภูธรภาคหนึ่ง และเป็นที่ปรึกษาพิเศษให้กับตาเหลือก ทั้งวันทั้งคืน คนที่สาม ถามว่าพนักงานสอบสวนสภ.เมืองนนทบุรี คุณอุเทนหงทองที่ไปเป็นหน้าห้องของ รองอธิบดีกรมสอบสวนคดีพิเศษ วิษณุฉิมตระกูล ปัจจุบันถูกย้ายแล้ว หลังจากที่ผมกับอาจารย์ประเทศขย่มสองวัน คุณวิษณุฉิมตระกูลกลัวมีปัญหา เลยย้ายวันนี้มาอยู่กองกิจการยุติธรรม สงสัยมันบ่นผมแล้วพอเอ่ยชื่อ เมื่อวานนี้ย้ายอุเทนหงทอง มาอยู่สำนักงานกิจการยุติธรรม อยู่กับอังสุเกะ อังสุเกะคือคนที่เคยถือสำนวนคดีน้องแตงโมที่เป็นเจ้าที่ดีไอ เมื่อสามปีที่แล้ว